ไปแลกแก้คอนกันบ้างนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดการแข่งขันกีฬาทางไกลนะครับก็เข้าไปกับกีฬาขาไถนะครับนะ
อืม
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โดยที่หอประชุมเมืองนครศรีธรรมราชภายในทวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสิบสี่ถุงทาลาดนะครับเทศบาลนครนครศรีธรรมราชจัดการแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีนายขจรเกียรติรักพานิชมานีผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานโดยมีดรกนกเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ
โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะทำการปล่อยตัวนักกีฬาค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะท่านก็บอกว่าการจัดแข่งขันจักรยานขาไถนี่แหละค่ะเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญยิ่งของชาติและก็ของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยของเราค่ะการที่จะปลูกฝังให้ลูกหลานเราเนี่ยรักในการออกกำลังกายหรือว่าการเล่นกีฬากระบวนการหรือขั้นตอนที่สำคัญก็ต้องเริ่มตั้งแต่ชั้นเด็กแหลกประถมวัยพันนี้และและก็มีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องในระดับประถมมัธยมเพื่อก้าวไปสู่ระดับมหาวิทยาลัยและก็ก้าวไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือว่าเป็นนู่นและทีมชาติในอนาคตนู่นแล้วนะอือ
อืม อ๋อนะครับการแข่งขันจักรยานขาไถครั้งนี้นะครับเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับส่งเสริมสนับสนุนเด็กปฐมวัยออกกำลังกายพัฒนาการที่สมวัยสุขภาพแข็งแรงและก็ใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์มีผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันนะครับแปดรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรายนะครับมีรุ่นสามปีชายยิ่งรุ่นสี่ปีชายยิ่งอยู่ห้าปีชายยิ่งรุ่นอายุอ่าอ่าแล้วก็รุ่นรุ่นอายุนะครับชายยิ่งนะครับโดยนักกีฬาชนะเลิศอันดับหนึ่งแต่ละรุ่นเป็นตัวแทนรับจังหวัดไปแข่งขันระดับประเทศต่อไปนะครับอันนี้
ค่ะ <laughs> ไปกันนะเห็นดูนะ
น่ารักมากเลยขายค่าไทยไปนะจักรยานพัน่นี้เออเขามันไม่มีโซ่เลย
อือ ใช นั่นแหละคือน้องอย่างแรกง่ายสามปีพี่เบาเกลี้ยงนะคะก็คือไทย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 ไปก่อนออกกำลังกาย
อ่า โอ้โหกองเชียร์ก็เยอะนะ
อืม
นั่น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 ไทยไทยเร็วมากนะ
นั่นนั่นแหละแหละ นั่นแหละค่ะ
อ่า
โอ้ไปไวเลยเนี่ยค่ะ
นะครับเอาทีมของสุราษฎร์ธานีก็มีไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ร่วมชมแล้วก็เชียร์ตลอดเส้นทางได้
นั่นแหละ
ในการแข่ง
นะคะจะไม่ลงมารบกวนทางลงหรือเปล่าคะ
ค่ะอ่ะ สู้ๆนะคะจะได้พัฒนาต่อยอดเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตได้นะคะอืม
อืมขาไทยนะครับ